สวัสดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านบริการเติมเงินเกมราคาถูกกว่าเติมเองแล้วก็ปลอดภัยผมขอแนะนำร้าน CookieLand Shop รับเติมเกมราคาถูกเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับถูกกว่าที่เราเติมเองแน่นอนแล้วก็ปลอดภัยนะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับขอบคุณ
สวัสดีครับ เจอกันเหมือนเดิมครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำสิบอันดับกองกลาง meta ของเกมนี้ที่แบบ โอ พี สุดๆ ที่แบบว่าแบบแบกสุดๆเลยครับ แบกแบบแบกแดนกลางเราสุดๆ ถ้าแบบมีในทีมนะครับ โอเคครับ อันดับหนึ่งนะครับ อันดับหนึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับก็จะเป็นรุดกูลิตนะครับ ด้วยค่าพลังแค่เม็ดเทาเทนห้าก็เล่นได้เล่นได้แบบสบายครับอันนี้ก็คือเป็นตัวแบกแดนกลางได้แบบชิลๆเลยนะครับ ถ้าเกิดใครมีไว้ติดทีมก็จะรู้นะ ทั้งรุกทั้งรับทำอะไรได้หมด เรียกเรียกได้ว่าครบเครื่องหมดเลยครับ ไม่ต้องทำอะไรเลย เพราะว่าค่าพลังมันคือมันครบเครื่องมากๆ คือตัวนี้โคตรครับคุ้มนะสามสิบล้าน ผมว่าค่อนข้างที่จะคุ้มที่สุดละ กูลิตนะตัวนี้คือเก่งเกินค่าพลังแน่นอนนะนี่พวก stat อะไรเนี่ยไม่ต้องไปดูแต่เล่นในเกมจริงอะโคตรเก่งเลยครับโอเคแล้วเราไปดูอันดับสองครับ อันดับสองครับก็เป็น ซี เอ็ม ที่แบบ meta มากๆครับก็เป็นแพทริกวีล่าว่าใครมีตัวนี้อยู่นะครับก็จะคุมแดนกลางในเรื่องของเกมรับเกมรุกอาจจะไม่ได้เรื่องนะผมว่าแต่ถ้าเกิดเรื่องของการคุมแดนกลางสนามการ tackle การแย่งบอลนี่คือตัวนี้คือครบเครื่องมากๆแล้วก็ เอ ไอ ดีแย่งบอลอะไรเนี่ยเบียดโคตรดีเลยครับนี่ครับค่าพลังเนี่ยไม่ต้องไปดูครับแพทริกเวล่าตั้งแต่ FIFA Mobile อยู่แล้วนี่คือครบเครื่องแล้วในแดนกลางนะใครมีติดทีมไว้หรือว่าไว้ ไว้ยืนคู่กับกูเลตนี่คือแน่นปักเลยครับโอเคแล้วเราไปดูอันดับสามกันครับ โอเคครับอันดับสามก็เป็นเควินเดบอยนะครับก็เป็นร่างที่ โอ อาร์ ที่เยอะสุดในแดนกลางละตัวนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่เล่นแผงเกมรุกหนักๆเลยครับแบบ สี่สามสาม สี่สองสี่ ก็เล่นได้นะแต่ก็จะโบหน่อยครับแนะนำให้เป็น สี่สามสาม ตัวนี้ก็จุดเด่นเลยก็คือ อ่าค่าพลังในเรื่องของการยิงการส่งบอลแล้วก็การเลี้ยงบอลนะครับก็คือสามอย่างนี้คือพอเลยแค่เอามันไว้ยิงไว้ส่งบอลพอไม่ต้องเอาไปเลี้ยงเยอะนะผมว่าตัวนี้เดบอยฮะ แล้วก็พลังแฝงนี่คือแบบจัดหนักมากๆครับในเรื่องของการส่งไกลยิงไกล playmaker เนี่ยคือครบเลยครับตัวนี้จบในตัวเดียวในเรื่องของการยิงการใช้เท้าอ่าส่งบอลนี่คือครบนะตัวนี้คือคมโคตรคมถ้าเกิดได้ปั่นโค้งเนี่ยหายยังไงก็หายนะครับนอกกรอบนะครับแต่ข้อเสียมันก็คือความเร็วมันอาจจะน้อยไปนิดนึงนี่ครับมันก็จะเหลืองๆหน่อย แล้วก็สภาพร่างกายก็อาจจะแบบไม่ค่อยเบียดแต่ในเรื่องแต่ทดแทนในเรื่องของการยิงแล้วก็ส่งบอลผมว่าเล่นในเกมคมจริงๆครับตัวนี้ครับเควินเดบอยนะครับอันดับสามนะครับ โอเคครับอันดับสี่นะครับก็เป็นจูคเบลลิงแฮมล่างเอ่อ โอ อาร์ เก้าสิบสองนะครับก็มาเป็นการ์ดแบบขาวเขียวเหมือนกันนะครับก็ตัวนี้ก็เป็นลูกๆกูลิตเลยครับครบเครื่องเล่นในเกมนี่เก่งเกินค่าพลังแน่นอนครับเล่นในเกมเอ่อก็เหมือนกูลิตเลยคล้ายๆเลยแต่แต่แค่มันบางกว่าตัวนี้ก็จะผิวหน่อย ผิวแล้วก็ work rate เนี่ยสวยมากๆ แล้วก็มีพลังแฝงเนี่ยดีเลย แล้วก็เล่นในเกมนี่คือแบกได้แน่นอนครับจูดเบลลิงแฮมนะครับโอเคครับไปอันดับต่อไปกันครับ อันดับต่อไปนะครับก็จะเป็นไมเคิลบัลลักอะมิเชลบัลลักนะครับก็ตัวนี้ก็คือเป็น โอ พี หรือ meta มากๆครับตัวนี้เล่นในเกมก็คือเก่งเลยเห็นคือเด่นเลยครับตัวนี้ใครมีในเกมเนี่ยคือแบบมันค่อนข้างที่จะเด่นมากๆนะครับก็เป็นบัลลักก็ตอนนี้ก็ราคาที่ สิบสาม ล้านก็คนก็ต่อคิวกันบึ้มบั้มนะครับก็ แนะนำให้ อ่าซื้อสักอ่าบวกหนึ่งบวกสองบวกสามขึ้นไปเลยครับนี่ครับโอเคถ้าใครมีงบมาตัวนี้ก็แบกได้แน่นอนครับก็เหมาะสำหรับ เอามาคุมแดนกลางคู่เวล่านี่ก็แน่นคู่กูลิตก็แน่นคู่จุกอะไรเนี่ยแน่นเลยครับบัลลักนะครบเครื่องมากๆครับตัวนี้ก็คือเป็นตัวแบกในแดนกลางได้แน่นอนครับโอเคครับเดี๋ยวดูตัวต่อไปครับ ตัวต่อไปครับตัวที่หกอันดับหกนะครับก็เป็นเดวิดแบ็คแฮมสำหรับใครที่เอาไปเล่นสาย manager หรือว่า Head to Head ก็ ต้องต้องบวกเพิ่มนิดหน่อยนะครับก็ Head to Head ก็ หลักๆก็คือจะเล่นคล้ายๆแบบอารมณ์แบบเควินเดบอยนะครับแต่เท้าซ้ายมันจะไม่ค่อยดีแต่เรื่องของเท้าขวาการส่งบอลนี่คือเป๊ะมากๆครับตัวนี้ก็จุดเด่นก็คือการยิงการส่งบอลหลักๆเลยแล้วก็พลังแฝงนี่เยอะมากๆครับถ้าเกิดได้ง้างเหมาะสำหรับคนที่เล่นแผนกลางสามที่มี ซี เอ็ม สองตัวแล้วก็ ซี ดี เอ็ม นะครับตัวนี้คือ คมมากๆครับเควินเดบอยนะครับ เฮ้ยไม่ใช่เลยไม่ใช่เควินเดบอยเลยเดวิดแบ็คแฮมนะตัวนี้ก็คืออารมณ์เดียวกับเดบอยเลยครับตัวแบบจ่ายบอลตัวยิงตัวชงอะไรอย่างเงี้ยครับโอเคเราไปดูอันดับเจ็ดกันครับ อันดับเจ็ดผมให้เป็นสตีเวนเจราร์ดนะครับเป็นร่างการ์ดไอคอนนะครับตัวนี้คือครบเครื่องในเรื่องของแดนกลาง box to box นะครับวิ่งขึ้นวิ่งลงเล่นเกมลุกเกมรับก็ข้อเสียอย่างเดียวก็คือเท้าซ้ายสามแต่เรื่องอื่นก็ทดแทนในเรื่องของการยิงความเร็วการส่งบอลแล้วก็การ tackle อะไรเนี่ยคือดีมากๆครับนี่ครับค่าพลังของเจราร์ดนี่คือสามารถยิงไกลเนี่ยคมจริงๆครับแต่ในเกมเท้าเท้าซ้ายสามก็ยิงหน้ากรอบบางครั้งก็เข้านะครับโอเคครับไปดูอันดับแปดครับ อันดับแปดนะครับก็เป็นเดยองครับตัวนี้ก็เป็นสาย playmaker ปั้นเพื่อนนะครับก็จะไม่ค่อยแบบ เป็นนักเตะแบบประเภท playmaker ไม่ได้แบบเป็นแบบนักเตะแบบ box to box เหมือนเจราร์ดอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็คือตัวนี้ก็จะเหมาะกับเอาไว้ชงให้เพื่อนนะครับม้วนจ่ายบอลแล้วก็การยิงก็อาจจะแย่นิดหน่อยนะแต่ตัวนี้จะเป็นตัวแบบทำเกมมากกว่าครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างดีเลยนะครับแล้วก็มีความเร็วแล้วก็ความคล่องตัวค่อนข้างสูงนะครับสามารถเอาตัวรอดในพื้นที่ระยะสั้นๆได้ค่อนข้างที่จะเก่งนะครับเพราะว่ามีค่าพลังการเลี้ยงบอลที่ค่อนข้างที่จะเยอะเลยแล้วก็พลิ้วมากๆครับตัวนี้ แบงกี้เดยองนะแต่การยิงจะแย่หน่อยครับการยิงจะแย่สุดละเดยองครับก็เอาไว้เอาไว้ปั้นนะเป็นสาย playmaker ไว้ปั้นทำชิ่งวิ่งอะไรเงี้ยแต่ยิงใกล้ๆยิงนอกกรอบเนี่ยยังไงก็อาจจะไม่เข้าบ้างครับยิงนอกกรอบแนะนำให้ยิงในกรอบบ่อยๆครับถ้าเกิดจะใช้เดยองนะครับนอกนั้นคือดีหมดเลย เสียอย่างเดียวคือเรื่องของการยิงนะครับ โอเคอันดับเก้าครับไปอันดับเก้ากันเลย อันดับเก้าผมให้เป็นซีดอฟนะครับ ตัวนี้ก็จะเหมือนเดยองเลยครับ work rate เหมือนกันเป๊ะเลยครับ แต่เดยองอาจจะดูผิวนิดนึง แต่ตัวนี้ก็ผิวเหมือนกันครับ แล้วก็แข็งกว่าเดยองด้วย ข้อดีของซีดอฟก็คือในเรื่องของการยิงแล้วก็ความผิวการไปกับบอลนี่คือโคตรดีนะครับซีดอฟตัวนี้นะครับ ก็ใครมีติดทีมก็ผมว่าปั่นหายแน่นอนครับ มีจังหวะปั่นเนี่ย แล้วก็จังหวะ tackle เนี่ยโคตรแข็งนะครับซีดอฟนี่คือโดนเบียดค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะ รูปร่างมันค่อนข้างที่จะดีเลยครับ โอเคครับเป็นอันดับสุดท้ายครับอันดับสิบนะครับ อันดับสิบนะครับ ผมก็ให้เป็น บักเวเด้หรือวาเวเด้นะครับ บักเวเด้ของมาดริดนะครับ ตัวนี้ก็ข้อเสียเลยสามดาวแต่ถ้าตัดสามดาวไปคือค่าพลังคือวิ่งเป็นกองกลางที่วิ่งโคตรไวครับรองจากกูลิตเลยที่ค่าพลังแบบวิ่งไวๆเนี่ยแปดสิบเจ็ดนะครับเรื่องของการยิงการส่งบอลแล้วก็อื่นๆเนี่ยออกไปทางที่แปดสิบหมดยกเว้นการตั้งรับนะครับก็ตัวนี้ให้ซื้ออ่าบวกหนึ่งขึ้นไปนะครับแล้วก็อัพในเรื่องของเป็นโล่ skill เป็นการตั้งรับนะครับเพราะว่าการตั้งรับก็จะขึ้นเป็นแปดสิบขึ้นไปหมดก็คือค่าพลังนี่คือแปดสิบหมดเลยแทบจะเหมือนกูลิตเลยครับตัวนี้ก็คือค่าพลังเนี่ยโคตรดีนะครับตัวนี้โอเค work rate ก็สวยด้วยสูงสูงเลี้ยงเร็วแต่ติดอย่างเดียวก็สามดาวครับนอกนั้นคือดีหมดเลยนี่คือบักเบเด้นะครับนี่ครับโอเคครับตัวนี้คือวิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งไวมากๆครับแล้วก็ยิงไกลดีมากๆครับโอเคครับก็จบกันไปเพียงเท่านี้นะครับสิบอันดับที่ผมจัดไว้ละว่าตัวไหนมันแบบแบบดีที่สุดแล้วนี่คือแบบดีที่สุดในเกมละโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเจอกันใหม่ครับ